หมู่บ้านกระรอกจอมซน การละครั้งหนึ่งในป่ากว้าง มีหมู่บ้านเล็กๆ ของเหล่ากระรอกอาศัยอยู่ พวกมันเป็นกระรอกที่ไม่ได้ชอบเก็บถั่วธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่ยังชอบผจญภัยและเล่นซนตลอดเวลา วันหนึ่ง กระรอกน้อยชื่อนัตตี้ ได้ยินข่าวลือว่า ในหุบเขาไกลออกไป มีต้นไม้ลูกกวาดที่ผลิใบเป็นน้ำตาลสาย และดอกไม้ร่วงหล่นเป็นขนมหวาน นัตตี้รีบชวนเพื่อนๆกระรอกตัวเล็กอีกสามตัว คือ ป๊อปคอร์น เชอรี่ และโกโก้ ออกเดินทางไปพิสูจน์ ระหว่างทาง พวกมันปีนข้ามสะพานเถาวัลย์โหนไปมาเหมือนชิงช้า เจอแม่น้ำที่มีเต่าตัวอ้วนช่วยพาข้าม และยังต้องตอบปริศนาของนกฮูกจอมขี้เล่น ที่จริงนกฮูกก็เผลอหัวเราะเอง จนเฉลยคำตอบไปก่อน ในที่สุด พวกมันก็มาถึงหุบเขาแห่งนั้น และพบว่าตำนานเป็นเรื่องจริง ต้นไม้สูงใหญ่ ที่กิ่งก้านหยดน้ำตาลสายระยิบระยับเหมือนสายรุ้ง ใบไม้หอมหวาน และดอกไม้ที่ร่วงลงมากลายเป็นขนมแสนอร่อย พวกกระรอกกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ กินขนมหวานจนแก้มตุย แล้วก็เก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านไปฝากเพื่อนๆทั้งหมู่บ้าน ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่มีเด็กกระรอกถามว่า จริงไหมว่ามีต้นไม้ลูกกวาด นัตตี้ก็จะยิ้มกว้าง แล้วเล่าเรื่องผจญภัยนั้นซ้ำๆรอบกองไฟ พร้อมย้ำว่า ความสนุกที่สุดไม่ได้อยู่ที่ขนมหวาน แต่มันอยู่ที่การได้ผจญภัยกับเพื่อนๆต่างหาก